เฮ้ย โอ้โห ยี่ฮิวคุณแม่ เอ้าคุณแม่ไปไหนอ่ะ โอ้สายได้เจอคุณแม่แล้วโถว่าจะวิ่งเข้าหาใส่ซะหน่อยโอ้ยตายห่า
Tonight's main dish. Where are you going, little one?
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยนึกว่าจะระทึกกว่านี้ อ่ะก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับวันๆของเด็กช่างนะครับเมื่อต้นคลิปนะครับสักครู่นะครับก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับพอดีมีคนที่เขาติดตามผมจากการที่ผมรีวิวพวกเครื่องเกมหรือเกมอะไรเขาคิดถึงนะครับผมก็เลยอ่ะจัดให้ชมแบบหอมปากหอมคอนิดนึงนะครับผมและแน่นอนครับว่าผมก็เร็วๆนี้ก็อาจจะได้กลับไปสายเกมบ้างละหลังจากที่ผมอยู่คุกคีในวงการมังงะมานานนะครับเพราะว่าติดมังงะนะครับช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวก็มีโอกาสจะกลับไปนะครับสายเกมคือทำร่วมกันแหละทำร่วมกับมังงะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่งงนะครับว่าต้นคลิปคืออะไรนะก็ประมาณนี้อ่ะก็กลับมาที่เรื่องของเราเลยนะครับผมวันนี้นะครับมังงะที่ผมจะทำการรีวิวให้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ GOLOSSEUM นะครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ามันน่าสนใจหรือว่าอะไรหรอกนะฮะแต่เพียงแค่เห็นมันเป็น แอล ซี ใหม่แค่นั้นเองนะครับก็คือผมไม่ได้รู้หรอกว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นแนวอะไรแต่เท่าที่ผมดูดูมานะดูหน้าปกหรืออะไรอย่างนี้นะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้หรือการประลองกันอะไรอย่างเงี้ยในของคนสมัยก่อนยุคก่อนๆอย่างเงี้ย ที่มาของคำว่า GOLOSSEUM เนี่ยในความคิดของผมนะมันน่าจะมาจากไอสถานที่สถานที่หนึ่งในอิตาลีครับก็คือไอสนามกีฬาโคลอสเซียมเออกรุงโรมอ่ะไอพวกกรุงโรมพวกอิตาลีหอเอ็นปิซ่าอะไรนั่นแหละครับเท่าที่ผมคิดนะมันน่าจะมาจะอิงมาจากพวกโคลอสเซียมมาก่อนแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็น GOLOSSEUM อะไรประมาณนั้นนะครับเท่าที่ผมน่าจะเข้าใจมานะ นี่ก็ถือว่าหน้าปกก็อาจจะเป็นตัวละครอะไรสักตัวละครหนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติก็ได้นะครับนี่ก็ได้ลิขสิทธิ์มานะครับจากสยามอินเตอร์ในราคาแปดสิบบาทนะครับแล้วก็ไปดูที่หน้าสันกันก่อนนะครับนี่สยามอินเตอร์ GOLOSSEUM อะไรนี่ยาชูชิบาบา <laughs> ชื่อบาบะบาบะเออ นะครับนี่อ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหนี่ใครนี่ไอ้นี่ทำไม หน้าคล้ายๆเหมือนผู้นำรัสเซียเลยวะไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมไหม <laughs> หน้าเหมือนไอ้เนี่ยไอ้วลาดิเมียร์ปูตินอ่ะเออผู้นำรัสเซียคงสงสัยคงคิดไปเองนะครับโอเค
นักสู้มือเปล่าผู้มีร่างกายยอดเยี่ยมจะกลายเป็นอาวุธแข็งแกร่งสุดยอด
โอ้โห ก็ต้องบอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องย่อเขาก็เออนี่ดีคำคมดีนะ อ่านี่ครับก็อยู่ใน rate สิบห้าบวกนะครับก็จะออกแนวแอคชั่นไซไฟแล้วก็ supernatural นะครับก็คือเหนือธรรมชาตินั่นเองนะครับอ่าก็จะคงจะประมาณนี้นะหน้าปกก็คงไม่มีอะไรมากมาก็จะทำการแกะกันเลยนะครับก็สังเกตได้เลยว่าเขาก็จะห่อสุญญากาศมาอย่างดีเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้นะครับราคาแปดสิบบาทก็เป็นแค่กระดาษธรรมดาธรรมดานะครับไม่ใช่ green leaf paper ก็โอ้โหห่อมิดชิดจนไม่รู้จะเริ่มแกะตรงไหนก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมก็เริ่มจากการแกะ การแกะนะครับต้องเริ่มแกะที่มุมก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระดาษมันจะถ้าไปแกะกลางกระดาษเดี๋ยวมันจะฉีกยากนะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดให้ดูด้านในหน้าหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นนี่สันก็จะมีคำว่าน่าอร่อยจังขอบใจมากรูมิจังนะครับ ผมก็จะให้ดูอ่าหน้าปกในก็เออ ง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ GOLOSSEUM อย่างเดียวก็พอนะครับนี่นะครับนี่ อ่า กระดาษก็กระดาษทั่วๆไปนะไม่ใช่กรีนลีฟอ่าสัมผัสได้นะครับพวกนี้ อันนี้นางเอกหรือเปล่าหรือพระเอกก็ไม่รู้นะครับแต่น่าจะเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ เปิดมาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ครับลายเส้นจะค่อนข้างบางนิดนึงนะครับก็คือลายเส้นเท่าที่สังเกตพวกเรื่องไคจูหรือทูลบลูเนี่ยลายเส้นเขาจะตัดได้แบบหนามากนะครับเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนแต่อันนี้คือแบบ เนี่ยสังเกตได้เลยว่าเส้นมันแบบเออมันดูแบบบางๆมันดูแบบนี่เปิดเนื้อเรื่องมานะครับก็โอ้โหสงครามกันเลยนะครับสงครามฮาโคดาเทะ <laughs> ชื่อจะอ่านยังไงนะ <laughs> นะครับผมไม่รู้นะครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอิตาลีหรือเปล่าหรือว่ามันก็อาจจะอิงจากญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้หรือเป็นแค่ชื่อเรื่องเฉยๆนะครับแต่ก็เท่าที่ผมดูน่าจะเป็นการประลองกันอะไรประมาณนั้นนะ นี่
ตอนที่หนึ่งกฎระเบียบโลกใหม่
ปัจจุบันฮาโดฮาโคดาเทะนะครับซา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 อะไรวะซาซาคืออะไรชื่อคนเหรอวะดูอะไรอยู่การเข่นฆ่ากันเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนอันนี้น่าจะเป็นแบบยุคปัจจุบันใช่ไหมอย่างที่อันนี้มันบอกอ่าแล้วไอ้ GOLOSSEUM มันอาจจะเออเกี่ยวกับการเวลาอาจจะย้อนเวลากลับไปหรืออะไรมีการเล่าอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะอืมก็ประมาณนี้นะเนี่ยสังเกตได้เลยว่าลายเส้นเขาจะแบบเออเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแบบเส้นแบบบางๆไม่ต้องหนามากไม่ต้องแบบคมกริบอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้เลยนะครับมันจะออกแนวแบบไม่ใช่การ์ตูนญี่ปุ่นอะแต่จะออกแนวแบบ comic ของอเมริกาอะไรอย่างนี้มากกว่านะเท่าที่ผมดูนะเดี๋ยวก็คงไม่ได้เปิดอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil สำหรับผู้ที่อยากจะซื้อมาอ่านนะครับก็ไม่ spoil ฉากสำคัญอะไรมากเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับไปอ่านต่อก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็จะมาพูดความรู้สึกหลังอ่านจบนะครับว่าเออเนื้อเรื่องมันเป็นแนวยังไงและสนุกไหมแล้วควรค่าแก่การเก็บสะสมและตามต่อไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่แล้วกันนะครับผม ก็หลังจากที่ผมได้ทำการอ่านจบไปนะครับ ก็รู้สึกว่า พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ ว่าจะให้พูดยังไงดีว่ามันจะ ชอบกันไหม เพราะว่ามันมีทั้งคนชอบกับคนไม่ชอบนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่ามันเป็นแนวที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าจะให้เทียบกับไคจูดาบพิฆาตอสูรไททันหรืออะไรเงี้ย พวกเรื่องแบบนั้นอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่าย เข้าถึงเด็ก เข้าถึงผู้ใหญ่อะไรได้ง่ายกว่า แต่อันนี้มันจะ จำเป็นประเภทที่ว่าเออต้องเฉพาะกลุ่มจริงๆที่เขาอาจจะชอบแนวแนวนี้นะครับ แนวแนวสงคราม แนวแนวการเมืองอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วไอ้เรื่องที่ผมว่ามันเกี่ยวกับการประลองกันการดวลหรืออิตาลีอะไรนะครับ ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ คือไม่มีความไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับ ก็คือไอ้ GOLOSSEUM หรืออะไรอิตาลีกรุงโรมอะไรไม่มีไม่มีเลยนะครับ GOLOSSEUM เนี่ยน่าจะเป็นแค่เพียงชื่อเฉยๆชื่อประกอบ แล้วที่สำคัญเลยก็คือมันเขียนว่านี่ฮะเรทสิบห้าบวกนะครับ แล้วตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเพียงแค่เออการต่อสู้กันง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่มีเลือดสาดหรืออาจจะไม่มีลำไส้ทะลุอะไรเงี้ย สรุปเอาไปเอามานะครับ โอ้โห ผมว่ามันจะว่าไงดี มันเข้าขั้นแบบสิบแปดบวกได้เลยนะครับ ก็คือเพราะว่ามันมีการยิงกัน มีทั้งเลือด มีการฆ่ากัน เข็นฆ่ากัน เห็นทั้งเลือด เห็นทั้งเนื้อเลยนะครับ ก็คือแบบ โอ้โห แบบที่ผมคิดไว้ในหัวนี่คือแบบ โอ้โห มันนึกว่าจะแนวมาแนวแบบง่ายๆ ประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับ สรุปก็คือไม่ใช่เลยนะครับ มันจะออกแนวเขาเรียกว่าสงครามอะครับ สงครามแนวเข็นฆ่ากันระหว่างประเทศอะไรเงี้ย ที่มีแบบผู้คนประชาชนมากมาย มีทั้งผู้นำหรือว่าอะไรเงี้ยที่มีพลังวิเศษแล้วมาเออมาโจมตีใส่กันอะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ ก็คือถ้าใครที่ชอบการเมืองอะไรเงี้ยมาอ่านเรื่องนี้ก็อาจจะสนุกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นการเสียดสีสังคมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คนนี้ที่ผมคิดอะว่ามันคือคล้ายๆกับท่านผู้นำรัสเซียนะครับ ก็คือปูติน แน่นอนครับว่า คิดถูกจริงๆนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เออเขาอิงมาจากท่านผู้นำรัสเซียจริงๆนะครับ ก็คือผมอ่านไปผมก็ช็อกเลยเฮ้ยเหี้ยแบบโอ้โหอิง ตอนแรกก็คิดคิดเอออาจจะคิดมากไปเองสุดท้ายแม่งอ้างอิงมาจากผู้นำรัสเซียจริงๆนะครับ เออ ก็นั่นเหมือนกันช็อกเหมือนกันนะครับ อ่าน และที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่ปูตินนะครับ ก็จะมีบรูซลีนะครับ ใครรู้จักมั่งบรูซลีครับ เขาเป็นเอ่อดาราชาวจีนหรือชาวฮ่องกงเนี่ยแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดาราสายบู๊อ่ะ เออ ก็มาร่วมแจมมาร่วมอะไรด้วยนะครับ และและมันก็จะมีพวกฮักโฮแกนหรืออะไรเงี้ย พวกนักมวยปั้มที่เคยมีตัวตนในโลกจริงๆ ก็คือชีวิตจริงของเราเนี่ยเขาก็เอามาใส่มายัดมาล้อเลียนนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือเอาพวกเซเลบหรือพวกคนดังหรือผู้นำประเทศอะไรเงี้ยที่ดังๆนะครับ คือเอามายัดใส่ในเรื่องนี้หมดเลยนะครับ อีกไม่นานนะครับ ประเทศไทยก็คงอาจจะมานะครับ <laughs> แต่ผมก็ไม่ขอพูดเยอะกันนะเสี่ยงนะมันเสี่ยงเสี่ยงคุกนะครับเนี่ยก็คงประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ต่างจากที่ผมคิดไว้เยอะที่ผมพูดว่าเออน่าจะเกี่ยวกับกรุงโรมอิตาลีอะไรมันไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับสรุปแล้วก็คือ เฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะสรุปง่ายๆคนอ่านก็ต้องแบบอ่านแล้วก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับอ่านแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่ามันมีการเข่นฆ่ากันฆ่าล้างบางอะไรอย่างนี้กันนะมันก็ต้องดูเออคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับให้ได้นะครับว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงอย่าไปอินกับการ์ตูนที่มันนำเสนอมามากนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเครียดเปล่าๆนะครับและที่สำคัญเลยถ้าถามว่าสนุกไหมเพราะฉะนั้นผมตอบได้เลยสำหรับผมนะสำหรับผมสำหรับผมคือเฉยๆครับคือมันไม่ได้น่าสนุกจนถึงขนาดน่าจะเก็บตามเล่มสองอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถามว่าผมซื้อเล่มหนึ่งมาแล้วผมจะตามเล่มสองอีกไหมก็คงตามครับเพราะว่าไหนๆมันก็ซื้อมาแล้วครับมันก็คงต้องเออเอาให้จบไปเลยนะครับเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแค่แปดสิบบาทนะครับสามารถหากันได้ง่ายๆนะครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนะครับก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างนะครับก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในรีวิวครั้งหน้านะครับว่าผมจะรีวิวเรื่องอะไรนะครับเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะรีวิวเรื่องอะไรมันเยอะซะเหลือเกินนะครับผมเป็นค่อนข้างเป็นสายดองนะครับก็ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มีข้อเสียนะครับก็ต้องย่อมมีข้อดีอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับ ผมก็คงพูดได้เลยว่าตัวละครหญิงนี่แจ่มมากๆเลยนะครับนี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมอาจจะไม่ได้ตามต่อเพราะในเรื่องนะอาจจะตามต่อเพราะตัวละครหญิงนะครับ <laughs> เนี่ยครับสุดยอดสุดยอดนะครับนี่โอ้โห สุดยอดสุดยอดเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับโอ้จะตามต่อเพราะอย่างนี้แหละครับ <laughs> แหมมันเป็นสิบห้าบวกได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยพอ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 